<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องพังอรทัยนะคะเท้าภูคำนะคะ ในคลิปนี้เรามาชมนะคะ คุณแม่คุณลูกนะคะ อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสนะคะชอช้างคึกคักกันแล้วนะคะแม่ๆในคลิปนี้นะคะ มาชมความน่ารักความสดใสความร่าเริงนะคะ ของคุณแม่คุณลูกกันนะคะ มาดูค่ะเอ้ยวันนี้คุณแม่วัยใสของเราอารมณ์ดีนะคะ ในช่วงเช้าๆนะคะ วิดวัดวิดวัดใหญ่เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เนี่ยวิดวัดวิดวัดใหญ่เลยนะคะ <coughs> พาลูกวิดวัดใหญ่เลย ดูลูกของเรา <laughs> เออ <laughs> ฮะฮะ อารมณ์ดี อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะแน่ <laughs> โอ้อะไรจะขนาดนั้นดูค่ะคุณแม่ แม่แม่ค่ะดูนะคะ <coughs> ดูกันค่ะดูกันค่ะ เพราะแต่ต้องเก็บอึออกมาก่อนนะคะ ทุกคนไม่งั้นกระจัดกระจายนะคะ <laughs> เพราะว่าอารมณ์ดีกันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ เดี๋ยวอึกระจัดกระจายนะคะ FC ค่ะ ต้องเก็บออกมาก่อนนะคะ ไม่งั้นไม่ได้นะ <laughs> ถ้าจะคึกคักขนาดนี้นะคะ FC โอ้โหเอา เติมพลังแล้วเตาดื้อของเรา เนอะป้าดเพิ่นคืออารมณ์ดีแท้ล่ะคุณแม่ไว้ใส ฮะ คืออารมณ์ดีแท้ค่ะ <coughs> อารมณ์ดีจังเลย <coughs> อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะ <coughs> นะคะทุกคน <laughs> ลูกก็เติมพลังคุณแม่ก็วิดวัดวิดวัด <laughs> เข้ากันอยู่นะแม่แม่ คุณลูกก็เติมพลังคุณแม่ก็วิดวัดค่ะ พูดน่ะปาก <laughs> ไปเอาตัวไหนมาผิดหรือเปล่านี่ทำไมวิดวัดกันแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> กินอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลย บ่แม่นคึกคักแต่เช้าโอ้แต่มื้อคืนเด้เนาะ <laughs> เฮ้ยเนาะ <laughs> คึกคักเนอะเมื่อคืนก็วิดวัดแบบนี้แหละแม่แม่ อารมณ์ดีแบบไหนไม่รู้นะ อรไทย เมื่อคืน ส่งเสียงแบบนี้เลยไม่หลับไม่นอน <laughs> ตื่นเช้ามายังอารมณ์ค้างอยู่นะแม่แม่ ตื่นเช้ามาอารมณ์ค้างค่ะ หางกระชีฟ้าแล้วคุณทั้งแม่ทั้งลูกเอ้ยแพ็คคู ว้าว้าว้า <laughs> โอ้ย เพิ่น ส่วนหมูเพิ่นอีก เออ นี่ละเพิ่นน่ะ หน่อยๆโอ้ยท่าเดียวกันเดือบลูกเลย <laughs> โอ้ยท่าเดียวกันเลย <laughs> ล่าเริงท่าเดียวกันเลยนะ เอานิ่งแล้ว คิดอยู่ <laughs> นิ่งแล้วนะแม่แม่ อารมณ์ดีวิดวัดวิดวัด คุณแม่วัยใสของเรา <laughs> เอา โอ้ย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  เอากันเข้าไป <laughs> เอากันเข้าไป อีกแล้วเธอ <laughs> ภูคำเทศบาลเจ็บเลยเก็บเลยนั่น ดูนะทุกคน เทศบาลน้อย <laughs> อารมณ์ดีวิดวัดวิดวัด <laughs> ป่วนเฉยๆนี่แหละเนาะอรไทย ตื่นเช้าต้องให้พ่อได้ปวดหัวสักครั้งหนึ่ง ก่อน ถึงจะทำงานเสร็จ <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อารมณ์ดี อารมณ์ดีบิดวัดบิดวัด <laughs> เอ้ย จักแม่นหยังเนาะค่ะแม่แม่ มองแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> วิดวัดทั้งแม่ทั้งลูก อุ้ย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  <laughs> มึงค่ะแม่แม่เอ้ย <coughs> วิดวัดกันเหลือเกินนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ อารมณ์ดีชะเนาะ อารมณ์ดีเหลือเกินเนาะ แม่แม่เอ้ยมาดูกันนะคะ คุณแม่วัยใสนะคะ อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ <coughs> ดุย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  <laughs> โอ้ยเพิ่งจะมาเห็นเช้านี้แหละแม่แม่ เพิ่งจะเห็นคุณแม่เราวิดวาดเช้านี้แหละค่ะ เช้าของวันอังคารนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ทุกวันไม่วิดวาดโอ้ โอ้ส่งเสียงใหญ่เลยแม่แม่เอ๋ย ไม่ใช่ออไทยคนเดิมคนนั้นจะกลับมาแล้วนะแม่ เหมือนออไทยคนเดิมเลยนะนี่ ส่งเสียงแบบนี้เนาะแม่แม่เนาะ คิดถึงตอนก่อนหน้ายังไม่มีลูกชายนะคะแม่แม่อารมณ์ดี คึกคักนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ แต่ว่าไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้วีนหนักเหมือน ช่วงที่ยังไม่มีลูกชายนะคะแม่แม่ดู <laughs> เอ้ย เพื่อนน่ะ <laughs> โอ้ยแม่แม่เอ๋ย แม่แม่ได้ชม อรไทยนะคะ คึกคักกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ในรอบ นานมากนะแม่แม่นานมากเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาวิดวัดวิดวัดโอ้ยคุณแม่วัยใส <laughs> เต้าหยุดดื้อเลย เต้าหยุดดื้อเลยค่ะทุกคน เห็นคุณแม่คึกคักแล้วเต้าไม่อันนี้เลย เต้าเรียบร้อยมากเลยนะคะแม่แม่ คุณแม่คึกคักแต่ว่าเต้าเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมเรียบร้อยมาก คุณแม่ของเราแต่ว่าคุณแม่ของเราคึกคักนะคะ ทุกคน <laughs> เต้ากลายเป็น เด็กเรียบร้อยเลยนะคะ นะคะ <laughs> เอ้ยคุณแม่ของเรา อไทยเอ้ย คึกคักอะไรลูกวันนี้ น่ารักเชียว ไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้นานแล้วนะแม่แม่ อไทย แม่แม่อาจจะไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะแม่แม่ วันนี้แม่คอนก็เลยมาทำคลิปเนาะให้กับแม่แม่ได้มาชมนะคะ ความคึกคักของอรไทยนะคะ สาวสวย คุณแม่วัยใส ลูกหนึ่ง คุณแม่ลูกหนึ่ง <laughs> คุณแม่ลูกหนึ่ง วัยละอ้อละอ้อคุณแม่วัยละอ้อละอ้อ <laughs> คึกคัก <laughs> คึกคัก เพราะว่าเพิ่มน้ำตาลไงแม่แม่ เพิ่มน้ำตาลเยอะก็เลยแบบคึกคักหน่อยนะคะทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะ ในคลิปนี้ก็ฝากแม่ๆแวะมาเป็นกำลังใจส่งกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้กับเรากันเยอะๆด้วยนะคะ อะไรนี่ ถืออะไรมา <laughs> ถืออะไรมาโชว์แม่ๆ โอ้ด้านนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะนี่ นี่ อ้อยลำเดียวนี่ ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะแม่ๆไม่ต้องอะไรมากมาย ต้าบอก <laughs> แม่คึกคักอันหนูก็เรียบร้อยไปเลยเนาะ แม่คึกคักอันหนูเรียบร้อยเลยเนาะนี่เอ้ยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะได้ถืออันนี้ลำเดียวก็ได้ทั้งวันอยู่แล้วนะแม่แม่ค่ะ ไปหาแม่กันนู่นไป แม่หายคึกคักแล้วนะแม่แม่ค่ะ ไปกันครับอู้ คนเจ้าขึ้นหลายเถอะ เล็กหน่อยขี้ดื้อ ดื้อแห้ง เมืองคุณแม่เพิ่นจ้องแล้วเพิ่น บ่ได้เอาดอกบ่ได้เอาลูกชายเจ้าดอก <laughs> อุ้มบ่ไหวดอกลูกชายเจ้านั่น <laughs> ในคลิปนี้ก็โอเคนะคะ คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากความน่ารักความสดใสนะคะ ของ แม่พังอรทัยแล้วก็เต้าภูคำของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบายครับผม